สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนาะ วันนี้งัวมันคลอดค่ะก็เลยมาทำได้น้องงัวมาจะมาทำแบบว่า แซ่บแซบให้พี่น้องกินนำกันเด้อค่ะเด้อ ยายษรดีใจจนว่ายายกรก็ดีใจจนว่าพอได้งัวตัวแม่ พี่น้องหูอยู่ว่าตัวแม่ <laughs> ตัวเมียตัวเมียเขาว่า <laughs> เบิ้งผุ่นหมาข่อยมันได้กิน เนี่ย ออกไปเลยลูก นี่แหละบ้านยายษรกับอยู่บะตงบะเต็งสิล่ะพี่น้องจ๋า สุขูสุคนนั่นโตบ้ามาติล่ะโตแดงๆกล่องยายษรนี่งามงามงามใด
โตมันหลัง ไปคนก็ขี้หลายบ่
มาเห็นคนตัวจริงผัดเอ้าเจ้าคือเป็นจังซี่ผัดว่า เป็นจัง
ใส่เอฟเฟบ่ยายษร
บ่ กล่องนี้มันกล่องไอ้อีอันนั้นมันอีหมอนมันงามมันสีเอง
บ่
บ่ได้ใส่อีหยังดอก คนก็งาม
กล่องอะไรกล่องสีงาม
คนก็งามแต่เนาะมันจังอันนี้งาม
กล่องยายสอน
มามาผ่ามาหาเร็วๆแน่นี่ โอ้ยบ่ได้เฮ็ดหลายดอกเฮ็ดอันนั้นมั่งมานั่งมานั่งมานั่งมา เนาะพี่น้อง
โอ้ย นี่นะพี่น้องต้นหนึ่งแต่ซ้ำนี่นะนี่บ่หลายดอก
<laughs> ก็โต้นึงมันก็ซ้ำโต้นึงอะเนาะ ก็งัวโต้แม่
พี่น้อง อันหนึงนี่คอยจะปาดท้องเด้อ
อ่าๆปาดซองแล้วเนาะ
มาสั่นพระครูพี่น้อง
มาสั่นมาคู่กัน
พี่น้องหลาย
นี่พี่น้องตัวนี้ก็จักอีหยังนี่สิมาถ่ายอีหยังนั่นบาดมือแล้วบ่
ฮ้อน
อะตัวนี้มีอยู่เด้ล่ะ
<laughs> มันฮ้อน แล้วหนีอยู่บ่ได้บ่ฮู้
เออเฮ็ดจังซั่นแหละเฮ็ดอันละอันละอันนั่นแหละเอออันละซองนี่แหละ
อืม โอ้ยเอาสิก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดคลิปหมู่เพิ่นพากันกินเป็นพวงเป็นง่วงยาหัวยาสอนบ่มีแขวเด้อค่ะเด้อกับยายก้อนเนี่ย นี่
มันทันเปื่อยพี่น้องบ่
เอาคือว่าพระท่านเปื่อยเขาก็จะต้มมื้อนี้ก็ได้ตัวให้ทหารไว้ทำไม
อืม
มันเดึกแล้วก็เลยเฮ็ดไปสละ
เอาหันไหนอยู่มันดึกเลยพี่น้อง
อืม
โอ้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 
เมืองมีดเพิ่นพี่น้องบักใหญ่หนึ่งมีดอีตู่โอ
จับ้จับจับ
ย
<laughs> โอ้ย
<laughs> นั่น
เด้อแม่ติ๋วมาเด้อ
<laughs>
โอ้ย
ค่ะแม่นสมมุติว่าพี่น้องมาหลายนี่สิกินกับยายก้อนสองคนก็ได้ได้นี่เฮ็ดน้ำจิ้มกินเนาะ แต่ว่าพี่น้องหลายก็ต้องแจกเพิ่น
โอ้ย โทรศัพท์เรียกก่อนอยู่
<laughs> เป็นหยังเขาโทรมาบ่
บ่เดี๋ยวสิมาทายนี่
สร้างมันก็ทายไป
โอ้ยพี่น้อง
เฮ็ดไป
โอ้ย ฟัง
มันฮ้อนก็ว่าโต้หนีบมีอยู่เพียงเพียงเพียงอยู่
โอ้ยพี่น้องหอนมือข่อยหอนอื้อ
มันจะได้โยนใส่แต่ปากเจ้าของ <laughs> มันฮ้อนพี่น้องแต่ข่อยโยนใส่แต่ปากข่อย
พี่น้อง มันนอนในยนสบายเจ้าของก็เนาะ เฮาเลี้ยงเฮาต้องกินก่อนเนาะแม่นบ่พี่น้องอ๋อจ้า
เออแม่นอยู่ ไอแตมไปเอาโทรศัพท์ให้แม่หน่อยเร็วแตม
ชาร์จแบตอยู่
ไปลูกไป เร็ว
โอ้
เออ ถามหาโทรศัพท์หลานเอามาหลินเสืออยู่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
อืมยังล่ะเฮ้ย
มื้อนี้ยายกรดีใจหลายได้ลูกสาวด้วยจ้า
อืม เพิ่นเฮ็ดเลี้ยวได้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดคลิปเลี้ยวเฮ็ดเอาเพิ่นสิผ่านแล้ว แต่ยายสอนบ่ได้ผ่านดอกเขายังบ่ได้
เขาไม่ได้ผ่านดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้สิมาผ่านให้เฮาเขาบ่ได้ส่งรูปดาวให้เฮาก็บ่ผ่านจักเทื่อดอกพี่น้อง
เอา อืมเอาเอา
ต้องให้เฮา
อืม
เอาส่งดาวให้แล้วก็
อืม
ส่งดาวให้แล้วเป็นเงิน
อืม
จังสิได้
อืม
โอ้ยเฮ็ดไปสิบ่ได้สิได้จักเทื่อยายก้อนเฮ็ดมาตั้งห้าปียังบ่ได้พ่อเทื่อแล้วผมบ่เฮ็ดว่าว่านมาก่อนว่าอุ้ยข่อยได้ดาวข่อยได้ผ่านครีเอเตอร์แล้วเพิ่นว่า
<laughs> สิได้แล้วเขาสิได้แล้ว <laughs>
โอ้ยถามยายก้อนพี่ พ่อใหญ่มาไปเฮ็ดให้เงินข่อยพ่อเถื่อแม่นบ่พี่น้อง
นี่มากินอันนี้ดีกว่าแซ่บๆ
นี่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  ข่อยก็ไปเที่ยวนี่ โอ้ยงัวข่อยก็ออกลูก
เมืองสมุนเมืองสมุน สมุนนอนถ่าอยู่
งัวข่อยก็ออกลูกมาเกือบบ่ได้กินแห่แล้วพี่น้องขอแรงยางไปเฮือนไปหาว่าสิมาหลีนนมให้งัวข่อยทั้งนี้กินกวบดวบดวบดวบอยู่ท้องพี่โอ้ยเกือบบ่ได้กินพี่น้อง
มันกินไปได้บัวบัวบางได
หมอมหมอมหมอมเดี๋ยวไปกินเยาเบิ่งนี่พี่น้องพี่น้องนะมันกินไปสิหนอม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 มันกินไปสิพี่น้องหนอมหนอมหนอมแล้วขอดึงจากปากมันมามันดึงจากปากมันมาเลยมันก็เลยขาดเครื่องนึงโอ้ยตายเขาว่า
<laughs> มันได้ก็เลยเหลือซ้ำนี่บ่
มันจะเหลือซ้ำนี่โอ้ตาย
<laughs> โอ้ยตายเลยวันนี้พี่น้องข่อยตั้งนี้ก็นอนถ่าเรางองแงงเต็มอยู่นี่ <laughs> โอ้ยเฮ็ดเล่นไปละพี่น้องเอ้ยบ่ได้เงินเพิ่นดอกพะไยมาคนมาให้ง่ายๆได้ค่ะเด้อ
อ้ำแล้วแบตแม่เต็มหรือยังโอ้ตาย
<laughs>
แบตแม่ไม่เต็มลูกก็ไปขโมยแบตแม่มา
เอาหั่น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 มันมันเศร้าห่อนแล้วหั่นให้พี่น้องดู
พี่น้องมาเด้อไอ้เอาหนีมาแน่ลูก
อืมเอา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 
ไป
เวลาหั่นอุ้ยน้ำแตกจวกเลยเฮ้ยไอ้ทวนทวนพี่น้อง
ไอ้
อืม
เอาหนีไม่แม่แน่
โอ้ยสาบแห้งแท้มันสาบแห้งเกินพี่น้องสินวก้หู
โอ ยพี่น้องเอ้ยเป็นหนูหกคนเด้อข่อยหอนมือโอ้ยแล้วหนีมาแน่แน่คุณชายโอ้ยคุณยายเพิ่นว่าหนีไปอยู่ไหนลูก
ดูฝุ่นทั้งในเพื่อนเลยเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไป
ข้างในลูกเว้ย
ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเฮ็ด
โอ้ยพี่น้องโอ้ยเห็นบ่มีข่อยก็ไงอืมอืมซับบังสีบ่
<laughs> บอกว่าหั่นหั่นไม่ให้สาบ
โอ้ยมันเฮ็ดบ่ได้พี่
อืมหั่น
มันฮ้อน
ใจเย็นๆไว้ก่อนนวลน้องเขาว่าอืมใส่ปากอีกบ่เอาเอาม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 าบ่บ่อืมยายสอนกินเป็นอยู่มามามาเอาเจ้านั่น
สิป้อนยายสอน มันไม่แก่พี่น้อง
ยายสอนต้องมีน้ำจิ้มกินยายสอนมามากินแบบจักสี่
โอ้ยตาย
อืม
หืม
นี่นี่อยู่นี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 ่
ยายไม่อยู่
นี่
ไปกินรถน้ำมูกมาดูไป
เต็มอยู่นี่ ร้านก็เป็นไข่พี่น้องเอ้ย
โอ้ พูด
บาดเอามือซะเนาะโอ้ยจักสิแสบแม่งหยังเด้อบาดนี่เอ้ยพูด
เอาไปไปได้
เอาเขาล็อกประตูนี่เด้เด้เอามันนี่เด้ออกมาเลยอืม
อืม
อย่าสาแพงหลายพี่น้องสิได้หู
มาเลยอย่าหนอกหูเด้อพี่น้องโอ้มันหอนมือข่อยโอ้น่ะตกล่ะ
หนวกหู
พี่น้อง อันไหนตก
หมามันก็หอม
อันไหนตกข่อยใส่ปากข่อย
เอากินให้อิ่มเออ
ปะ แซ่บ นกโปะแบบแบบแบบ แซ่บหลาย
ใช่มันไม่หยดแขวยายสอนมันมีแขว
พี่น้องว่ามีแขวข่อยขึ้นเตะโกงโก้เลยนี่ยัง
เอามันเตะโก้ลงไปมันมาขูดกระเพาะเธอบ่
ว่าเด้อพี่น้อง
ฮะ โอ้ยยายสอนกินมาได้แล้วนี่เพราะว่ายายสอนไปตกไปเปื่อยเอาเอาอีกแล้วอ่ำอีกแล้วอ่ำจักเทื่อละพี่น้องน้ำไม่ได้เรื่อยนั่น
นี่นี่นี่ นี่นะ เปื่อยอยู่
อืมเปื่อยอยู่พุ่น
เตะลงโก้เลยพี่น้องเดี๋ยวเรามาเตะกระตั้มข่อยเตะลงโก้
เอ้ย เบิ่งหมาข่อยเบิ่งหมาข่อยตีลังโก้งเอ้ยเบิ่งยายก้อน <laughs> โอ้ยปีหนึ่งมวนเธอหนึ่งเด้อพี่น้องโดดโดดเธอหนึ่งสิได้กินหนองว่ะ
พี่น้องมาเด้อมาเด้อจากอีซี่ทั้งใดค่ะแม่ยาย
เอาเจ้าคือสิหันมุนแท้
ยายสอนเพิ่นบ่ได้ตอบเจ้าก็อย่าว่าเด้อยายสอนข้าหลาน
โอ้เพิ่นเลี้ยงหลานเพิ่นยากเพิ่น
มันข้าเลี้ยงหลานบ่ได้ตอบเอฟซีทั้งใดก็ว่าโอ้ยข่อยมาตามเก็บเห็ดน้ำยาย
เจนว่ากับว่าตอบมิน
บ่ตอบจ้าเถื่อยายสอนโอ้
ตอบจะได้บอกว่าเขาเลี้ยงหลานหลานก็แย่งโทรศัพท์มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนำ
คนละมีอะไร
ต้องเทื่อก็ตอบรูปกดเอาเลยกดหัวใจให้ใจให้เลยแหละ เจ๊สอนสิบ่ใครอ่านนั่นปานใด อืม
ตอบพะแน่พี่น้องเพิ่นอยากหู โอ้ย
โอ้ยก็แม่นเนาะอันนี้ก็โอ้ยโอ้ยอยู่
ไป ดีเด้อพี่น้อง
มันฮ้อนบ่ฮู้บ่
คอยฮ้อน
อืม
อืม หอมีอันขีบเอ่ยขอไว้อันขีบจักอยู่ไสเอ่ยขอว่า
พูนหอยอยู่ในสิงสาสวรรค์ทั้งเทิงพุ่น
มันจะสวรรค์แต้มเอ้ยเอามาให้อีแม่แน่
ว่าพอเฮ็ดกันมาน้องมาแนงสำนีก่อนนั่งพุ่นทั้งพุ่นก็สิปิด โอ้ยอดหัวบ่ได้เด้อพี่น้องมื้อข่อยก็ม่วนจังซี่เด้อ
แม่ติ๋ว เจ้าว่าเบิ่งข่อยแน่มันกินหนองงัวแน่แม่ติ๋วเจ้าว่าอย่าทิมส่องใหญ่เด้อบ่ได้ทิมส่องใหญ่เด้อจ้าเฮ็ดตลอดเด้อค่ะส่องใหญ่ข่อยนี่เดี๋ยวสอนกับยายก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก็เด้อจ้ามวนมวนขำขำเด้อจ้าหักสุขุสุขคนสมองสมองเด้อจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายรักรักคิดถึงทุกคนนะคะจวบจวบจับจับจ้า
ยิ้มบ่ได้ยายก้อนบ่มีแขวยิ้มจะได้เห็นแต่เขาวอง
เออ